วันนี้ก็จะมาทำเมนู ก้อยเห็ดนะครับคุณ FC นี่เด้อพี่น้องเด้อ เห็ดขมครับก้อยเห็ดขมวันนี้ กับข้าวเช้ากับข้าวเช้านะครับ กับข้าวเช้าพี่น้อง ก็เอาน้ำบีบน้ำมะนาวลงไปเลยเนาะ บีบน้ำลงมาครับ บีบน้ำมะนาวลงไปเลยนะครับ ก็คนๆนะครับ คนๆให้เข้ากันเนาะ เดี๋ยวเราค่อยชิมอีกทีนะว่ามันเปรี้ยวหรือไม่เปรี้ยวเนาะ ก็จะให้เป็นเปรี้ยวมากนะครับคุณ FC แล้วก็ใส่พริกลงไปนะครับ พริกที่เราคั่วไว้เนาะ ชอบเผ็ดหรือ ไม่เผ็ดก็ตามใจชอบนะครับ ทีนี้ก็ชอบเผ็ดนิดนึงนะครับคุณ FC นี่ก็พริกเอามาจากบ้านนะครับ แม่เขา ฝากให้ลุงเพชรนะครับเอามาให้ลุงเพชรเนาะ นี่ก็แต่เขาคั่วนี่คั่วเองนะครับพี่น้อง ตำเองนะครับ ใส่ข้าวคั่วเยอะไปนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะครับ นี่ก็ปลาร้าน้ำปลาร้านะ ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับ FC ใส่น้ำปลาร้ารสชาติจะดีกว่านะครับ แต่คนชอบนะครับคุณ FC เมนูแซ่บๆก้อยเห็ดขมหรือว่า เห็ดผึ้งขมนะครับเห็ดยูคาพี่น้อง นี่ก็ใส่รสนัวด้วยพี่น้องเด้อ ใส่ลายใส่ลายพี่น้องรสนัวก็ได้ น้ำปลานิดนึง เดี๋ยวจะเค็มก่อนเดี๋ยวก็ชิมอีกทีหนึ่ง พอเราก็ประมาณเอาเนาะ คนเลยครับ เดี๋ยวค่อยใส่หอมทีหลังนะครับคุณ FC สูตรใครสูตรมันเด้อ ว้าวเริ่มจะหอมแล้วนะครับมีกลิ่นปลาร้านิดนึงนะครับออกมาเนาะ แต่คนชอบนะครับคุณ FC เนี่ยอาหารบ้านๆนะครับ อาหารบ้านนอกเราอาหารอีสาน เปรี้ยวได้นะครับคุณ FC ต้องใส่ให้นิดนึงครับ ใส่ปลาร้าอีกนิดนึง นี่ก็ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ใส่หอมลงไปนะครับ หอมกับซอยไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ไม่ต้องใส่หมดนะครับ โอ้หอมแล้วพี่น้องเอ้ย กลิ่นโชยมาเลยหอม ไม่รู้จะเผ็ดหรือเปล่าเดี๋ยวชิมอีกทีหนึ่ง ว่าจะเผ็ดไหม แซ่บ ใส่พริกนิดนึงครับคุณ FC โอเคแล้วทีนี้ มาเด้อคุณ FC เด้อกินข้าวเช้านำกัน ก้อยเห็ดขมพี่น้องหรือว่าเห็ดผึ้งขมเนาะเห็ดยูคาพี่น้องเลย แซ่บๆ เป็นอันว่าเสร็จนะครับคุณ FC ก็พร้อมที่จะเสิร์ฟแล้วเนาะ แซ่บๆพี่น้องโอ้ยรสชาติ พี่น้องเด้อ ลงไปเลยครับ เคยกินอยู่บ่พี่น้อง แซ่บๆพี่น้องนี่ครับ